สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมต้น Bn Anime และนี่ก็คือเกม PB ครับผมจะมาสอนเทคนิคการเล่นมีดนะ มีดคู่กับมีดหมอเป็นมีดที่ยอดฮิตเลยนะ สำหรับเรื่องฉายาเนี่ยใช้กันยังไง ฉายาก็ใช้มีดก็ได้ แต่ของผมยังไม่ถึงยศ2เพชรก็ไม่สามารถใช้ช่องที่3ได้เนาะก็ ใช้ฉายามีดวิ่งเร็ว2ความแม่นยำอะไรของมันไม่เกี่ยวครับ เพราะมีดมันไม่ใช่เป็นความแม่นยำมีดมันเป็นการเข้าไฟตัว นะครับ เดี๋ยวจะทำการ ตัดคลิปดีกว่าเนาะ ไป แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในคลิปแล้วสำหรับมีดเจ้าตัวนี้ เป็นมีดที่เขาล่ำลือว่าทำ headshot ได้ดีมาก นะครับ เป็นมีดที่สามารถทำ headshot ได้อย่าง โหดเหี้ยม เพราะการฟันของมัน ชัวร์แน่นอน2ที2ที แต่คลิกขวาอันตรายกว่า ป๊อปแต่มีดนี้ผมจะมาสอนเทคนิคนั่นก็คือหลายคนจะฟันแบบนี้เลย นี่ฟันแบบนี้ แต่ถ้าเรากดคลิกขวางี้ล่ะ ปึ๊บ มันช้าใช่ไหมครับงั้นผมสอนการกดคลิกขวาเพื่อฟันหัวให้เร็ว ปาดนะ เนี่ย สับเลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองกับบอท1ตัวนะครับ เทคนิคในการฟันหัวนะครับ ไม่ใช่ว่าเดินเข้าไปงูๆอย่างนี้เลยครับ โดนยิง โดนเขาสอยหัวแน่นอนนะ เทคนิคการฟันดีๆนั่นก็คือ อย่างนี้นะครับ เดินวนอย่างนี้ เดินวนอย่างนี้ ปึ๊บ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  การเล่น ถ้าเราจะฟันหัวแบบแนวราบจริงๆนะครับอย่าเอาเมาส์แบบนี้ครับตามเนี้ยแบบเนี้ย เราปล่อยเมาส์ไว้ตรงกลางนะครับ แล้วเราก็ปล่อยครับ ไหนครับมาอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ หัวแตก <laughs> เทคนิคดีๆนะครับ ผมจะมาสอนอันนี้คือเป็นเทคนิคลับของผมนะครับ เวลาเล่น
Mass kill.
เห็นไหม เดี๋ยว ผมสอนละทีนี้เป็นมีด มีดหมอ นะครับ มีดหมอครับ นี่สำหรับมีดเจ้าตัวนี้ ถ้าเราทำการคลิกขวาใส่ศัตรู ตายอนาถแน่นอนครับ แต่ถ้าศัตรูมี item เกราะ defense อะไรต่างๆ ก็อาจจะฟันนัดเดียวไม่ตายนะครับ หรือศัตรูที่เลือดเยอะๆ ก็ไม่ตายเหมือนกันครับ แต่ถ้าเป็นมีดบังตอหรือในเกมเรียกกันนะครับ ผมขอเรียกเป็นความนิยมดีกว่า มีดบังตออะไรพวกนี้ ก็ ฟันทีเดียวก็กระเด็นแน่นอนนะรับประกันได้เลยจากต้นเบียน ปึ๊บ วิธีการเล่น ปึ๊บก็ทำงี้ มีดหมอการสเต็ปในการเล่นมี2แบบนะครับ มาดิมาดิมามา มามามึงมามึงมานั่นไม่มายิงยิงเดี๋ยวกูตบ วิธีแรกก็คือการกระโดดฟัน อย่างนี้นะครับ แต่ หลายคนอาจจะกระโดดฟันแป๊กเพราะอะไรเพราะเราไปงี้ไงปุ๊บแล้วเราก็โดด มีดฟันไม่ถึงครับเราต้อง กระโดดพร้อมกับคลิกขวาอย่างนี้เลย นะครับเนี่ย แล้วก็ เห็นไหมครับ นะครับ การกระโดดฟันเมื่อกี้ก็อาจจะทำให้ถึงศัตรูถึงแก่ชีวิตเลยนะฮะ วิธีการฟันแบบที่สอง
Headshot.
ไปก่อนวิธีการฟันแบบที่สองนั้นคือ นี่เห็นไหมครับเราจะหลบมีดของศัตรูฝ่ายตรงข้ามครับด้วยการ สมมติว่าเราจะเข้าไปฟันนี้ปุ๊บแล้วเราหลบนี้ วิธีที่สองนะครับลุก ทำซ้ำๆอย่างนี้เรื่อยๆ ปุ๊บประมาณ 5-10 ทีเดี๋ยวคุณก็ชิน นะทีนี้ทางนี้กูได้ละเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างนี่ทางนี้ฮึบ ฮึบ หลบมีด แล้วก็กลับมาฟัน วิธีที่3คือ การฟันแบบวนเหมือนกับสเต็ปมีดคู่เลยมีดคู่เลยอย่างนี้นะครับ นะครับปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ฟันนี้มีดคู่มีดคู่ ปุ๊บ แล้วก็รวมกับสเต็ปสับมีดอย่างนี้ครับอย่างเงี้ยปุ๊บฟันปุ๊บแล้วเราก็ฟันปุ๊บผ่านแล้วครับ เห็นไหมครับ
Chain Slugger.
โดนแน่นอนครับ ท่านสามารถเอาเทคนิคที่ผมให้เนี่ยไปเล่นในเกมได้ครับผมจะบอกวิธีหนึ่งวิธีการฟันหัวของมีดหมอเนี่ยหลายคนอาจจะไม่กล้าแล้วครับเพราะว่าเป็นมีดที่ทำขี้ขวาแรงแต่ถ้าใน กรณีที่เราเจอมีดคู่ที่จะไฟหัวตัวจริงๆ ต้องใช้แน่นอนครับเทคนิคในการฟัน อย่าฟันตามมีดคู่นะอย่างนี้นะเพราะว่าตายแน่นอนนะ เราง้างช้าเขาฟันเร็ว นะครับเนี่ยครับ อย่าไปทำอย่างนี้นะครับเนี่ย มาวันนี้ งะมานี้มึงอะมานี้วิธีฟันนี้นะครับปุ๊บเนี่ย ปุ๊บเห็นไหมครับ
Headshot.
เนี่ย ตอนคุณฟันนะครับคุณอย่าเข้าไปแบบนี้นะครับโดนฟันหัวแตกครับ คุณต้องงี้ ปึ๊บเนี่ยเดินถอยหลังนิดนึงแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ย เนี่ย ฮึบนะสมมุติว่าเราหลอกแล้ว นี่เห็นไหมครับ มาดูกันช้าๆนะครับ ตอนแรกเราจะอย่างนี้คลิกขวาใส่เขาต้องเป็นหลอกว่าเราจะฟันเขาปึ๊บเราสับแล้วก็กลับมาอย่างนี้ ทำภาพเร็วๆปึ๊บ เนี่ยอุ้ยผมทำแบ็ค ฮึบฮึบฮึบ นะฮึบ ฮึบเฮ้ดูเรามาดูตรงนี้ดีกว่าถ้าเรายืนทับเส้นนี้ มีดหมอฟันถึง ไหมนิดนึง ยังไม่ถึงเว้ยมันไม่ใช่บางต่อ นะครับ การฟันงี้ปุ๊บ เนี่ยฮึบนี่ฮึบฮึบ ฮึบ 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 แต่ถ้าเราฟันคลิกซ้ายของมีดหมอไม่จำเป็นต้องสับ เรากดรัวไปเลยเรากดรัวไปเลย เห็นไหมครับ โดนฟันเลย นะครับก็เทคนิคมีดนี้เอาไปใช้กันได้เนาะก็ จบลงแล้วคลิปผมสบายใจปิ้วปิ้วบายบายโลกแล้วกันนะครับ